ถูกใจที่สุดเลยค่ะในทั้งหมดที่ดูมาค่ะ ถ้ามีปัญหาใดๆ ทาง จี บี ซี ก็แก้ปัญหาให้แล้วก็ในระหว่างการก่อสร้าง ถ้าติดขัดปัญหา แจ้งกับทางบริษัทได้รับการแก้ไขทุกครั้ง ติดตามเพจ จี บี ซี มาประมาณปีหนึ่งเห็นเพจเพราะว่าคิดว่าจะสร้างบ้านแล้วก็ดูมาจากหลายบริษัท ดูแล้วเพจ จี บี ซี มีความถูกใจที่สุดเลยค่ะในทั้งหมดที่ดูมาค่ะแบบบ้านของ จี บี ซี เนี่ยมีความสวยงามมีดู แบบให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ ดูจากเพจที่ การที่ลงมา เริ่มตั้งแต่เริ่มก่อสร้างและจนถึงส่งมอบงาน มีความมั่นใจในบริษัท จี บี ซี มากถึงเลือกสร้างบ้านกับ จี บี ซี โดยแบบบ้านที่เลือกก็สร้างนี้คือแบบบ้านคุณเกษมปรับแบบแล้วก็ขยายพื้นที่ออกไปประทับใจ จี บี ซี ตั้งแต่เริ่มเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำที่ดีดูแลใส่ใจในทุกขั้นตอนแล้วก็ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างถ้ามีปัญหาใดๆทาง จี บี ซี ก็แก้ปัญหาให้แล้วก็ในระหว่างการก่อสร้างถ้าติดขัดปัญหา แจ้งกับทางบริษัทได้รับการแก้ไขทุกครั้งแล้วก็ขอบคุณโฟร์แมนคุณต้นที่ช่วยประสานงานในทุกเรื่องทำให้บ้านสำเร็จลุล่วงด้วยดีและก็สวยถูกใจมากค่ะ สำหรับ บุคคลอื่นทั่วไปนะคะถ้าสนใจสร้างบ้านขอแนะนำให้เลือก จี บี ซี เป็นอันดับแรกเลยเนื่องจากว่า รับรองในเรื่องของความถูกใจและสวยงามค่ะ